สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ POSHTOOL เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาส่งลิฟต์คานบนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวห้าตันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไฟสองร้อยยี่นะครับไฟสองเฟสนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็กำลัง test การใช้งานนี่ก็เป็นรถคอกเลยนะครับ ดูครับความสูงของคาน เดี๋ยวให้ลูกค้านั่งล็อกนะครับ อ่า เป็นพี่ปอพี่ เอาละอ่าเราลองนั่งล็อกนั่งล็อก อันนี้ก็จะนั่งล็อกให้นะครับ อ่าอันนี้รถคอกนะครับให้นั่งล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเอาลงนะครับลูกค้าก็จะเอาลงนะครับ อันนี้ลูกค้าจะมาเปลี่ยนล้อพอดีเลยนะครับเลยใช้ลิฟต์เรานะครับ ประเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรถคอกนะครับ โอเคครับถ้าสนใจ สินค้านะครับก็ติดต่อทางบริษัท POSHTOOL THAILAND ได้เลยครับผมยินดีรับ ใช้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ